สำหรับกำเนิดของเห้งเจียนั้นเล่ากันว่า เดิมเป็นหินที่อาบแสงสุริยันจันทรามานับพันปี จนวันหนึ่งหินเกิดปริแตกออกมา และมีลิงตัวหนึ่งกระโดดออกมาเอง ลิงตัวนั้นได้ไปอาศัยอยู่กับฝูงลิงที่เขาฮวยก๊วยซัว หรือว่าเขาผลไม้ และตั้งตัวเป็นหัวหน้าฝูงมีฉายาว่า มุ้ยเกาอ๋อง ซึ่งแปลว่าพญาวานรโสภา ต่อมาได้ออกเดินทางไปหาวิชา เพราะไม่อยากแก่ตายอย่างลิงในฝูง ได้ไปพบกับนักพรตนามโผเถโจ้วซือ เมื่อท่านรับเป็นศิษย์ก็ได้ฝึกวิชาหลายอย่าง เช่น การแปลงกาย 72 ร่าง ถอนขนเสกเป็นสิ่งของ ตีลังกาไปได้ไกลกว่า 300 ลี้ หดขยายร่างกายได้ ขี่เมฆวิเศษได้เป็นต้น พร้อมกันนั้นก็ได้รับฉายาใหม่ว่าซุนหงอคง ซุนซึ่งแปลว่าลิง หงอคงแปลว่า ตื่นรู้ในความว่าง และเมื่อฝึกวิชาจนสำเร็จด้วยความคึกคะนองและลำพองใจ หงอ